สวัสดีครับ แม่แพรวาเฮ็ดหยัง
สวัสดีจ้าพี่น้อง อันได้เห็ดเผิ่งมา ว่าสิแกง
ว้าว ดอกจั่งซี้ล่ะ ดอก
ดอกตูม
ดอกตุ้มตูมจั่งซี้กรุบกรุบดีครับผม เดี๋ยวแพรวาขออนุญาต ตัดตีน
แล้วก็สิล้าง
ตัดตีนก่อนมันจั่งสิบ่ย่างไปไสพี่น้อง อืมล้างทำความสะอาด แกงเป็นดอกเลยเนาะแม่เนาะผ่าอยู่บ่แม่
ผ่าอยู่จ้าอันใดมันใหญ่
โอ้ครับผม นี่ล้างทำความสะอาดเอาขี้ดินขี้โคลนมันออกก่อน เห็ดตับเต่าหรือเห็ดเผิ่งบ้านเฮานี่ครับแกงใส่ผักติ้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ไหนผักติ้วล่ะ นี่แพรวาซื้อผัก อุ้ยผักติ้วแกงใส่เห็ดแซ่บๆนี่ นี่ ผักติ้ว ว้าว แกงใส่ผักติ้วผักอีตู
จ้า
อ่ะเดี๋ยวแพรวาล้างแป๊บนึงครับ หลังจากที่แพรวาล้างทำความสะอาดแล้ว อันนี้น้ำ น้ำยานางเด้อพี่น้อง น้ำยานาง นี่เห็นปะ น้ำยานาง น้ำเขาเจ้ายอง ยองยานางยองแล้ว อืม เขาก็ใส่ ใส่ลงไปกับน้ำยานางเลย เดี๋ยวจัง ไป ใส่ตะไคร้ ใส่บักพริก ดอกผักติ้วสวยๆครับผม หน้านี่หน้าผักติ้วเนาะพี่น้อง แกงใส่เห็ดแซ่บครับผม ดอกขาวๆสิ ฮะ
แกงเห็ดใส่ปลาเนาะ
ใส่เห็ดใส่ปลาคอ ถ้าดอกใหญ่เฮากับผ่าครึ่ง ถ้าดอกน้อยเฮากับ อันนี้ ใส่หมดเลย ได้ถ้วยหนึ่งพี่น้อง ได้แกงหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวไปมึงแพรวาแกงครับผม
จ้า
ล้างผักติ้ว ล้างผักอีตูพี่น้อง ผักติ้วกับผักอีตู
ไปไป
แพรวาตำพริกแห้งพี่น้อง ตำพริกแห้งครับผมตำพริกสดก็ได้พริกแห้งก็ได้พี่น้อง แล้วก็ ซอยตะไคร้ลงครับผม
ปิดฝาให้มันนี่ก่อน
อู อูอูไปครับ อูให้เห็ดมันสุกเนาะพี่น้อง อันนี้มีจะน้ำยานางตะไคร้แล้วก็พริกพริกแห้งเนาะ นี่
เห็ดสุกเราจั่งมาปรุงเครื่อง
เห็ดสุกเขาจะมาปรุงเครื่อง แป๊บนึงครับ
เสร็จแล้ว
ว้าวพี่น้อง เดือดเลยเด้อ แม่ว่าก็ใส่ผักติ้วกับผักอีตู้บ่แม่
ใส่ลงไปโลด
เออใส่ลงไปโลดครับผม ใส่ผักติ้วอีก เห็ดนี่เราต้องต้มให้สุกก่อน น้ำยานางมันก็สิเป็นดำๆแน่เนาะพี่น้อง
และยังมันเข้มข้น
อืม เดี๋ยวมันเข้มข้น แกงเห็ดเผิ่งนี่มันเป็นอหย่างที่สุดยอดมากเลยแต่หน่อยมากครับผมปรุงรสแค่สองอย่างครับผมน้ำปลาร้า น้ำปลาร้านัวๆพี่น้อง น้ำปลาร้ากับผงนัวครับผมนี่
นัว
ซ้ำนี่ล่ะเพราะว่า เอ่อ ความเปรี้ยวของจากผักติ้วเนาะ
แม่น
รสชาติผักติ้ว มันสิออกกลมกล่อมของมันน่ะ ว้าย
เห็นบ่ต้มแล้วมันก็จะเป็นสีนี้
อืม อืมเห็ดตับเต่ามันสิลื่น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  ว้าว อ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวนำกันพี่น้องชิมเมืองชิมเมืองแม่ แนวมักแต่หน่อยครับผมแพ่ว่าซื้อมาจักบาทบุ ซื้อซื้อมาหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทเขาขายเป็นกองเนาะ
จ้ะ
บ่เป็นขายเป็นโลขายเป็นกองพี่น้องนี่แพ่ว่าซื้อมาหนึ่งร้อยบาทก็ได้แกงหน่อยนึง
โอ้แซ่บเลย
อุ้ยแซ่บแล้วข่อยมัก
หน้านี้มันหามันมันปีหนึ่งมีเที่ยเดียว
ครับผมตอนหน่อยมากมากแกงเห็ดเผิง
เสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกันจ้า